ขึ้นมาเลยที่ชุมพรกันมั่งนะครับมีการ ตรวจเยี่ยมนะครับตลาดกลางผักและผลไม้เตรียมรับฤดูทุเรียนออกสู่ตลาดครับน้องยิงออม
ค่ะ
เริ่มห้อมมาแล้วนะว่างนี้ทุเรียนนะกินเรียนไหมปกติ
เป็น โอ้ย
อ๋อไม่กินนะ
กินไม่ค่อยได้พอกินถึงหยุดไม่ได้ค่ะ
ต้องบอกว่าที่ชุมพรนี่ทุเรียนมานะครับ นายกองเอก พุทธนายกองเอกพุทธนะครับฤทธิ์คงพันธ์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนำคณะหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เยี่ยมชมตลาดกลางผักและผลไม้ชุมพรเตรียมความพร้อมรองรับผลผลิตที่จะออกสู่ตลาดนะครับทางแนวทางปฏิบัติในแรงงานในระบบการค้าผลไม้ให้เข้ามาทำงานภายใต้สถานการณ์โควิด -19 การเตรียมความพร้อมการเคลื่อนย้ายแรงงานเข้าจังหวัดชุมพรมาตรฐาน GMP Plus นะครับสำหรับผู้ประกอบการและการโรงขัดแยะบรรจุรั่วลงรวมทั้งสถานการณ์ตลาดผลไม้ทั้งในและต่างประเทศ ตลาดมรกตตลาดผักและตลาดผลไม้ชุมพรที่ตำบลวังตะโก้อำเภอลังสวนครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านยังบอกถึงมาตรการป้องกันแล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ว่าจะดำเนินการตามแนวทางของจังหวัดจันทบุรีที่ว่ามีผลไม้ออกมาก่อนแล้วในช่วงนี้ทางมาตรการไทย Stop COVID Plus ของกรมอนามัยแล้วก็มาตรการ GMP Plus ของกระทรวงเกษตรซึ่งก็จะมีแนวทางเดียวกันในการป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคค่ะโดยให้เจ้าหน้าที่บูรณาการทำงานร่วมกันในการลงประเมินมาตรการต่างๆซึ่งจังหวัดชุมพรเองก็ได้มีประกาศมาตรการด้านแรงงานในกิจการเกี่ยวกับผลไม้ไปแล้วทางมาตรการสำหรับเกษตรกรชาวสวนมาตรการสำหรับผู้ปฏิบัติงานหรือว่าผู้ประกอบการโรงขัดบรรจุผลไม้หรือว่าลงผลไม้นี่แหละค่ะรวมไปถึงมาตรการสำหรับผู้ปฏิบัติงานแล้วก็ผู้ประกอบการขนส่งตลอดจนมาตรการเคลื่อนย้ายของแรงงานต่างด้าวค่ะ
ครับส่วนการแก้ปัญหาการขายทุเรียนอ่อนนะครับก็จังหวัดชุมพรในปีนี้ได้จัดจุดปฏิบัติการออกตรวจสอบซึ่งทุเรียนที่ตัดต้องมีขาแป้งอย่างน้อย 32% ครับซึ่งมีการอบรมเจ้าหน้าที่ในการใช้เครื่อง กรวดครบทุกอำเภอแล้วนอกจากนี้จังหวัดชุมพรถือว่าเป็นตลาดกลางของภาคใต้จึงแจ้งข้อความร่วมมือทุกจังหวัดภาคใต้นะครับให้มีการกำหนดมาตรฐานของการตัดทุเรียนคือ 32% เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ อืม
32% น้ำตาลนะครับนี่เขาก็วัดกันเลยคือทุเรียนเนี่ยตั้งแต่วันออกดอกจนถึงวันเก็บเกี่ยวเนี่ยจะต้องได้ระยะเวลา120
อืม ค่ะ
วัน
ค่ะ
ถ้าได้สัก100วันเนี่ยนะครับก็คือถ้าได้100วันเนี่ยก็3 เดือนครึ่งนะ
ค่ะ
ก็จะได้ขาแป้งอยู่ประมาณ 25% ไม่เต็มที่ไม่ว่านที่
ก็ยังไม่เต็มที่ใช่ไหม อืม
เม็ดเนี่ยยังไม่เปลี่ยนที่ดีนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้า 32% เนี่ยคือแป้งเต็มที่ว่านอย่างดีเลยครับน้องอิงออม
อืม 120วันใช่ไหม
ก็เท่ากับกี่เดือนนะ3-4 เดือน4 เดือนพอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยผู้ว่าได้ออกเป็นคำสั่งเลยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าสุราษฎร์ธานีจะตัดทุเรียนได้เนี่ยคือวันที่ 11 มิถุนายนเป็นต้นไป
ค่ะ
นะผู้ว่าออกคำสั่งเลยว่าถ้าเคยตัดก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องให้ ผู้นำท้องถิ่นแต่ละหมู่บ้านของท่านเนี่ยมารับรองนะให้เกษตรอำเภอมารับรองว่านี่มันอาจจะสุกก่อนนะ
อืม ค่ะ อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยของสุราษฎร์เขาเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ครบ120วันจากวันออกดอกเนี่ยคือวันที่11มิถุนา
ค่ะ อืมอันนี้ดีมากนะคนชอบกินเรียนเหมือนเราไม่ต้องไปเสี่ยงว่าอ้อนว่าแก่อยู่แล้ว
ใช่ครับพอซื้อลูกนึงเนี่ยเป็นพันนะแล้วมาถึงทุเรียนอ่อนเนี่ยโอ้
อืม ไม่ใช่ทุกๆร้องไห้ค่ะ
นะเสียใจเลยถ้าซื้ออยู่แก่ๆไปเปลี่ยนได้แต่จะอยู่ไกลแบบเนี้ยพี่บอกเกลี้ยงก็ไปซื้อนู่นถนนเสาทึ่นรอยต่อจังหวัดกระบี่มาครั้งนึงเนาะ
อืม ค่ะ
ถือมาลูกใหญ่มาถึงบ้านโอ้
อ่อนเจี๊ยบ
เรียนไม่ติ้วเลยอ่ะ นะครับ
<laughs>